ก็เพิ่มเติมอย่างในคลิปนี้นะครับ พระเจ้าโศก World Conqueror นะครับโดน nerf จากบวก 10 เป็นบวก 5 พลังโจมตีลาฟายเต้ก็โดน nerf นะครับบวก 1 พลังโจมตีต่อ Tradition เนี่ยไม่ double ใน resistance แรกแล้วนะครับจากบวก 2 เป็นบวก 1 Culture กับ Happiness ต่ออยู่ Carthage โดน nerf นะครับไอตัว Cavalry เนี่ยจะนับแค่ resource ที่แตกต่างกัน ฮาวายก็โดน nerf นะครับจากที่ได้บวก 4 Culture ใน Food Building เนี่ยกลายเป็นบวก 4 Food ใน Culture Building แทน Tradition ที่บวก 2 เหลือบวก 1 Culture ในช่องทะเล Unique Civic นะครับที่บวก 1 Culture ในช่องทะเลที่นับถือศาสนาเรากลายเป็นบวก 1 Happiness ในช่องทะเลเฉพาะเมืองเล็กนะครับที่นับถือศาสนาเราแล้วก็ double ถ้าเป็นเมืองใหญ่ Great Britain นะครับได้ buff มาจาก Tradition ที่บวก 5% Gold ในเมืองเล็กแต่ว่าลบ 5% Gold ในเมืองหลวงต่อจำนวนพันธมิตรนะครับเป็นบวก 10% Food กับ Culture ในเมืองเล็กนะครับแต่ว่าลบ 5% Gold เหมือนเดิมมาจาปาฮิตก็โดน nerf นะครับ Tradition ที่บวก 1 Culture ในช่องทะเลเนี่ยกลายเป็นนับเฉพาะของเมืองใหญ่ Civic ที่บวก 4เหลือบวก 2 Culture ในช่องเต็ม Civic ที่บวก 1 Culture ก็กลายเป็นบวก 1 Happiness จากช่องชายหาดรอบๆสำหรับ Culture Building ของมายานี่โดน nerf หนักเลยนะครับ Unique Quarter เนี่ยเมื่อก่อนได้ 15% Production เหลือ 5% Production จาก Tech ที่ Research อยู่ Unique Building เนี่ยจากบวก 4 เหลือบวก 3 Science ของมองโกเลียจาก Tradition ที่บวก 5 เหลือบวก 3 พลังโจมตีให้ Cavalry ของโรม Legion จากบวก 2 เป็นบวก 1 พลังโจมตีต่อ Tradition Tradition เนี่ยจากบวก 10% Food Gold Culture ในเมืองเล็กที่มี Specialization นะครับกลายเป็นบวก 5%ในเมืองเล็กที่ไม่ใช่ Growing Town Focus สุดท้ายรัสเซียนะครับ Tradition จากบวก 5 เป็นบวก 3 พลังโจมตีให้ unit ในช่อง Tundra นะครับ